สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีค่ะ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผม นี่ก็จะเป็น Reaction กับเป็น Official Trailer กับตัวเป็น
ครับผม
Lovely Writer Special Episode ก็คือเป็นตอนพิเศษ
อ่า
ของเรื่องนับสิบจะจูบหลังจากที่ก็เพิ่งจะจบไปได้ไม่นานมานี้
ใช่
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่สนุกมาก
อืม ครับ
มีทั้งพีค มีทั้งซึ้ง มีทั้งหัวเราะ
อืม
มีหลากหลายอารมณ์เต็มไปหมด
หัวเราะ
และนี่ก็เป็นตอนพิเศษแล้วก็น่าจะเป็นตอนที่ต่อกับหลายๆฉากหลายๆสิ่งกับหลายๆบุคคลที่เรายังสงสัยอยู่ว่าจะเป็นยังไง
ครับ อืม
ใช่
เนาะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ทราบมันแบบว่า
ทำไมซาวเหมือนหนังแบบ
หนังใหญ่อะ
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
พลังงานลึกลับบางอย่างพุ่งโจมตีใส่เขา จนร่างนั้นถูกบิดให้งอขึ้น
อ๋อ อุ้ยโอ้ย
เสียงกู่ร้องดังก้องออกมาจากชายคนรักด้วยกลัวว่าเขานั้นจะเจ็บปวด โอ๊ยเขารู้แล้วว่ายิ่งทั้งสองใกล้กันเท่าไหร่ก็พลันจะถูกเล่นงานหนักขึ้นเท่านั้นเฮ้ย โห
เปลี่ยนแนวแต่งเหรอ
เล่นอะไรของมึงเนี่ย
โห2
2 ปีผ่าน
มึงก็ทำงาน
ปี
ไป
กับพ่อมึง ส่วนกูอ่ะก็เพิ่งได้กลับมาเขียนนิยายแนวตัวเองเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ อ่า
อืม
เข้าใจกูหน่อยเถอะ กูเหนื่อยอะ กูขอพักเถอะ
เอาแล้วไง
อันนี้ปุ๊กนะจ๊ะ เป็นนักเขียนนิยายวายคนใหม่ของสำนักพิมพ์เรา
ผมตื่นเต้นมากเลยไม่คิดว่าจะเจอพี่จีนตัวจริงวันนี้ครับ
อืม
ขอบคุณมากนะครับ
เอาแล้วไง
เอ๋
นับสิบจึงต้องเริ่มทำอะไรบางอย่าง
ฮะ ถ่ายไวรัลเนี่ยนะขนาดซ้อมบทกับมึงกูยังเอาไม่รอดเลยแต่จีนตอบตกลงผมมาแล้วนะครับเฮ้อไม่มีทางอ่ะ
วันนี้เนี่ยที่พวกเราต้องมารวมตัวกัน
ถ่ายไวรัล
ก็เพื่อทำตามแผนของน้องนับสิบให้สำเร็จ
โอ้โห
โอ้โห
แต่ผมขอนะครับพี่ไม้งดใช้คำรุนแรงหน่อยแล้วก็อย่ากดดันจีนมาก
โอเคเลยค่ะ
จริงครับ ว่าไง
คือพี่เนี่ยอยากให้เพิ่มนิดนึงได้ไหมคือให้มันธรรมชาติมากกว่านี้หน่อยนึงอะ
เมื่อกี้ผมเล่นมันแย่มากเลยเหรอครับ
ถามว่า
แบบนี้มันโคตรไม่ใช่กูเลยวะกลับไปนั่งเขียนนิยายหลังขดหลังแข็งของกูอะยังดีกว่ามาทำตรงนี้เลย ขอโทษนะครับ ที่ทำให้จีนลำบากขนาดเนี้ย
อืมเพลง
ถ้าเครียดแล้วยังไม่รู้สึกเป็นตัวเองให้ลองทำแบบนี้ดูครับผมรักจีน ตะโกนเลยครับเอาเขามันช่วยได้จริงนะ ไอ้เฮียเซ มึงทำเฮียอะไรของมึง
โอ้ยก็ยังน่ารัก
เออน่ารักอยู่แต่อุปสรรคพวกเขาไม่เคยง่าย
อ่า
พวกเขาเลยนะ
เฮ้ยเป็นไรวะผู้ช่วยมาดูดิ
อ้าว
นี่ไม้ มีคนไปไหว้เจ้าที่หรือยัง
อ้าว
เหมือนจะยังไม่มีนะเจ๊
เฮ้
เดี๋ยว
เอาแล้วไง
ย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
มึงเป็นไรเนี่ยฮะไอหิน โอ้ยพี่ไม่รู้สึกแปลกๆบ้างหรอ
เออแต่
แปลกไงวะ
เรื่องนี้มันคู่กับกองถ่ายจริงๆนะ
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
พี่เป็นอะไรเนี่ย เก้า
อ้าว
คำก็เพื่อกูสองคำก็เพื่อกูมึงยอมรับมาเหอะว่ามึงอะทำเพื่อตัวเอง แต่ที่ผมทำไปทั้งหมดเพราะผมรักจีนนะ 10
อืม
โกหก
Lie
ลาย
โกหกเหรอ
โกหก
โอ้โห
โห
Lovely Writer อุ้ย มัน dark ไง
เออ
อ้าวเอ๋ย
เอ๋ย
อ้าว9 มิถุนา
เฮ้ย
โอ้ย
มันน่ากลัวเฉย
ทำไมมันเป็นสาย dark แบบนี้ล่ะ
พลิกแนวเลย
เอ
พลิกเลย
อตอนแรกก็มีกลิ่นแล้วเพราะว่า sound ดนตรีตอนแรกมันดูแบบว่าสะพรึงน่ากลัว
เออ
อ่า
เล็กๆแต่
แต่อันนั้นคือการที่จีนได้กลับมาเขียนสิ่งที่เขาถนัด
อ่า
ก็คือเรื่องลึกลับเรื่องอะไรอย่างนี้เออ
แฟนตาซีอ่ะฮะ
อันนี้จะเป็นเหตุการณ์ก็คือ2 ปีหลังจากที่คบกันมา
อืม
ก็คืออย่างที่โอบอกคือจีนได้กลับไปเขียนนิยายที่ตัวเองถนัด
อืม
แล้วก็รู้สึกเหมือนจะมี อุปสรรคบางอย่างเพราะว่าตัวจีนเองนั้นพูดแล้วแบบว่าเหมือนแบบ
เป็นช่วงทำงานเหรอเหนื่อย
ไม่ใช่อาจจะเป็นช่วงทำงานเหนื่อยก็เลยเหมือนแบบไม่มีอารมณ์จะหวานๆเหมือนเมื่อก่อน
เออ
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าก็มีนักเขียนคนใหม่เข้ามาในสำนักพิมพ์
อืม ใช่
ใช่
ด้วยแล้วก็ดูท่าทีของนักเขียนคนใหม่ก็เหมือนจะปลื้ม
ปลื้มจีน
จีนอยู่เหมือนกันก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปมีบทบาทยังไงกับจีนบ้างส่วนนับสิบเองก็เหมือนพยายามจะทำบางอย่างจะถ่ายบางอย่างเขาเรียก
ใช่
ก็
มันถ่ายเป็นไวรัลใช่ไหม
ไวรัลเหมือนคลิปคู่อะไรอย่างงี้เออ
เหมือนคลิปคู่อะไรอย่างงี้โดยก็คือให้พี่ไม้ผู้กำกับ
ทั้งกองถ่าย
ทางกองถ่ายทุกคน
ทางกองถ่ายมา
ใช่
เออ
ช่วยกันแล้วก็มีข้อแม้ว่าห้ามพูด
คำหยาบ
คำหยาบ
คำหยาบห้ามพูดรุนแรงใส่จีน
ชอบมากอันนี้ชอบมากพูดไม่ได้
เพราะเราจะเห็นว่าคุณไม้เนี่ยปกติเวลากำกับซีรีส์ในเรื่องอะนะ
อืม
อืม
อย่างเช่นอย่างตอนที่นับสิบเล่นไปเขาจะแบบเฮ้ยทำไมคิดถ่ายไม่ได้วะ
เออ
เออ
เป็นอะไร
ก็คือด่า
แค่นี้มึงเล่นไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็คือด่า แต่นี่คือห้ามฮึบ
ต้องอือต้องอือไป
เพราะว่าอันนี้เหมือนนับสิบเป็นคนจ่ายเงินจ้างเองป่ะ
อ่า
ก็คือทุก
ไม่ใช่
ใช่
คนอ่ะคือวางแผนไงเออ
วางแผนเองว่าจะเซอร์ไพรส์จีนอะไรเงี้ยแต่ดันมันไม่มีเรื่องลึกลับ
เป็นอะไรนะเรื่องในกองถ่าย
อืม
ใช่เป็นได้บอก
ใช่
เออ
เป็นอุปสรรคในการถ่ายทำ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นปกติอยู่แล้วในกองถ่ายก็
ใช่เวลาไปถ่ายที่ไหนเนี่ยมันก็ต้องแบบมีการไหว้ขอขมาขออะไรก่อน
อ่านี่ สิ่งลึกลับนะครับ
ใช่
ก็อาจจะไม่ได้ไหว้หรือยังไงก็อาจจะมีเรื่องลึกลับลี้ลับเข้ามาเกี่ยวข้อง
จะเป็นเรื่องแกงหรือไม่แกงคนดู
อื
หรือจะเป็น
ม
อาจจะเป็นแผนซ้อนแผนหรือเปล่า
ของคนจีนใช่ไหม
ใช่
เออ
เพื่อจะแกล้งนับสิบหรือเปล่าว่าฉากที่ถือปืนแล้วจ่อ
อืม
เออ
แล้วนับถอยหลังอ่ะ
อ่า
มันก็ดูแบบอันนี้จะแกล้งหรือเปล่าแบบแกล้งเซอร์ไพรส์ใส่นับสิบหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
เออใช่
เหมือนกันแต่ก็ดีใจนะที่ใส่พวกฉากลี้ลับ ฉากแบบอาจจะมี jump scare ถ้ามีนะก็จะ
อะไรเงี้ย
ผีๆอะไร
ดี
ชอบ
นะ
มันก็จะแบบทำให้ซีรีส์มันดูแบบมีความแปลกใหม่ขึ้น
ชอบ ชอบความใฝ่ฝันคืออยาก react อะไรที่เกี่ยวกับผีชอบ
ใช่
ไม่มีโอกาส
แต่ทำไม่ได้เลย
เคยมีซีรีส์ผีมาผ่านมาหลายเรื่องแล้วแต่ทำปุ๊บไม่สามารถทำได้ไม่สามารถทำได้
เออ
อืม
แบบเสียดายมากจริงๆเพราะว่าชอบดูมากอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง
เสียดาย
เรื่องผี
ผี
เรื่องผีๆเนี่ย
เรื่องลึกลับเนี่ยชอบ
ใช่อยากกรี๊ด
นะครับอยากกรี๊ด <laughs> ซึ่งก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วแหละว่าตัว Special Episode เนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ติดตามได้ทีหนึ่งในวันที่
อ่าฮะ 9 มิถุนายน
9 มิถุนายนนะครับ ก็มารอดูกันต่ออีกทีนึงว่าเรื่องราวจะสนุกเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมโอเค
ครับผม
แต่นี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ Reaction Special Episode นะครับผม Lovely Writer เป็น Official Trailer นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝาก แท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา 3 คนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็กลับมาใหม่ทีนึงกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ